จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ฮะ เล่นสบายเขาเลยโหน่าอิจฉาจังนะ พานักท่องเที่ยวล่อง ลุงแดงตะลอนทัวร์พาเที่ยวเมืองคองครับวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณสัก จะเที่ยงแล้วครับ ดูวิวบรรยากาศโดยรอบก่อน ที่เมืองคองนะ ตอนนี้อยู่ที่ภูตะวันครับ แวะมาเที่ยวชมวิวหน่อย เห็นสะพานไหมครับ สะพานสีขาวตรงนั้นนะ จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ฮะ จะมีโฮมสเตย์มีที่พัก ริมแม่น้ำเยอะเลยครับ ตรงนั้นนะ พื้นที่เมืองคองนี่จะเป็นแอ่งฮะ แอ่งกระทักกว้างเลย บรรยากาศดีที่นี่ นี่พื้นที่พักเขา วันนี้เดินทางมาด้วยรถกู้กายเทเลโน ที่นี่ภูตะวันรีสอร์ท สวยครับทำเลที่นี่ ข้างล่างก็แม่น้ำของฮะ เห็นสะพานไหม น่ามาเที่ยวครับไม่ไกล ห่างจากเชียงดาวประมาณ41 กิโล เห็นไหมฮะ สวยน่าเที่ยวครับที่นี้ เห็นสะพานสีขาวไหมฮะ เลยสะพานมาหน่อยก็มีโฮมสเตย์ที่นั่นนะ น่าพักน่าเที่ยวฮะ ตอนกลางคืนอากาศน่าจะดีครับที่นี่ น่าจะเย็นดี ที่นี่เป็นแอ่งกระทะใหญ่เลยฮะที่นี่ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ มันจะเป็นเสียงลำธารนะ ไหลจากเขาด้านหลังเนี่ย ผ่าน เป็นลำธารหินนะตรงนั้น อันนี้สัญลักษณ์ เก้าอี้ที่เช็คอิน ด้านหลังเขาตรงนู้น มันก็จะมีทาง วิ่งไปทะลุเวียงแหงได้นะฮะ อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ฮะ แต่ทางมันจะเป็นทาง ลูกรังนะครับขึ้นเขาไปอีก ระยะทางเท่าไหร่ไม่แน่ใจฮะ 30-40 กิโลหรือไงไม่รู้นะฮะ ต้องไปเช็คดูอีกที เป็นไงบรรยากาศฟินไหมครับ น้ำใสน่าเล่นฮะ ถ้าขับรถทะลุเข้าไปด้านข้างในเนี่ยฮะ ก็จะเป็น เหมือนหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหนึ่งเหมือนกันที่เนี่ย ทำเลที่นี่จะเป็นแอ่งกระทะใหญ่ฮะ มาเที่ยวชมฝายน้ำกันต่อครับ ที่เมืองคอง ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ฮะ มีสะพานข้าม แม่น้ำคอง นะ แล้วก็จะมีโฮมสเตย์ที่พัก ลานกางเต็นท์ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาพักผ่อนนะตรงนี้ นะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ภูตะวันรีสอร์ทตรงนั้นฮะ ตอนนี้ลงมาชมวิวข้างล่าง น้ำใสครับ ตรงนี้น้ำใสฝน ไม่น่าตกครับ ตรงนี้ริมฝายแคมปิ้งนะฮะเนี่ย อันนี้เป็นริมฝายแคมปิ้ง อันนี้ก็น่าพักฮะ นี่ครับไกด์นำเที่ยว สวยครับบรรยากาศใช้ได้ วิวสวยฮะ มีน้องเล่นน้ำด้วยฮะ น้องกำลังเล่นน้ำอยู่ เล่นสบายก็เลยโหน่าอิจฉาจังนะ ที่น้องไฟ ที่อื่นๆไม่มีน้ำใสเย็นๆแบบนี้เล่นเนาะ ตรงนี้เหมาะเลยนะฮะ ตรงนี้ริมฝาย เมืองคองฮะ สวยครับ ที่พักสวย มีแพไม้ไผ่ให้ล่องด้วย พานักท่องเที่ยวล่องแพ พาชมวิวริมน้ำคลอง อากาศเย็นดีตอนนี้ เมื่อสักพักนี้ร้อนมากนะฮะตอนเที่ยง ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นดีแล้ว สะพานตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของเมืองคอง นะ ฝั่งติดกันเนี่ยก็จะเป็นโฮมสเตย์ ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว ลมเย็นดีฮะ ลำน้ำคลอง ถ้าไปเส้นนี้ก็จะไปเวียงแหงได้ฮะ ระยะทาง 28 กิโล เป็นทางลูกรังครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ มันจะขึ้นไปนู่น ขึ้นไปเขานู่นฮะ เนี่ย อันนี้เวทีมวย มีเวทีมวยด้วย เดี๋ยวพาเดินชมวิวไปเรื่อย ฮักเมืองคองคาเฟ่ฮะที่นี่ บรรยากาศน่าดีครับ อากาศเย็นดี มีทั้งร้านก๋วยเตี๋ยว ชวนชิม วิวตรงนี้สวยดี เย็นดีอ่ะ กินกาแฟด้วย อาหารตามสั่งหมูกระทะมีครบ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นที่หนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเมืองคองอะ เนี่ย น้ำใสดีครับที่นี่ มีที่พักเยอะตรงนี้ นั่งกินกาแฟ รับลมเย็นๆ ที่พักแคมปิ้งสวยๆ โอเคครับ